สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆครับผมดูนะวันเมื่อเนี่ยเมื่อสักพักเนี่ยมาตอนตี 5เนี่ยฝนตกนะครับผมดูนะมีน้ำขังอยู่เลยนะครับฝนตกนะครับผม พอฝนตกก็อากาศก็เย็นขึ้นมาเลยทันทีนะครับ <laughs> โอ้นะครับผมโอ้ยเนาะ พอจะมาทำงานต้องใส่เสื้อกันฝนนะเมื่อเช้าครับผมดูนะครับผม โอ้วันนี้วันตกฝนตกวันอาทิตย์ครับผมวันหยุดของคนทุกแบบเพื่อนๆก็หยุดกันนะเนาะแต่สำหรับผมก็ไม่มีวันหยุดนะครับ ทำงานไม่มีวันหยุดเลยนะครับผมดูนะครับโอ้ยังโชคดีนะครับผมมองเห็นแม่ค้าแล้วครับนุ่นโอ้โหวันนี้โชคดีอีกแล้วครับผมดูนะครับ นึกว่าจะไม่ได้กินข้าวเสร็จแล้ววันอาทิตย์นะครับผมต้องเดินไกลนะครับถ้าจะกินก็ต้องเดินไปนู่นนะครับปั๊มน้ำมันนู่นนะครับผม วันนี้โชคดีครับแม่ค้ามาขายของให้กินวันนี้โอ้สุดยอดมากครับผมได้กินข้าวนะครับผม เห็นไหมต้องมาอันดับแรกต้องมองดูไฟแม่ค้าก่อนนะครับว่าแม่ค้าจะมาขายของให้เราได้กินข้าวไหมครับผม วันนี้ก็โชคดีครับผมได้กินข้าวนะครับเนาะ ไม่ต้องเดินไกลนะครับผม โอ้นะครับ อากาศเย็นนะครับ นั่นๆดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยครับวันนี้ดูนะครับยังไม่ขึ้นเลยนะครับ เช้าอยู่นะครับ บรรยากาศดีมากครับฝนตกก็เย็นเลยนะครับ อากาศเย็นเลยครับ แต่เราผมก็หนาวเลยนะครับผม คนแถวนี้เขาก็สบายสบายเขาไม่ใส่เสื้อกันหนาวนะผมต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ <laughs> ผมเป็นคนขี้หนาวครับผมหนุ่มโสดมักจะหนาวแบบนี้แหละนะครับโอ้ยเนาะ สงสารตัวเองจริงๆเลยนะครับผม พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้าๆสดชื่นนะครับผมหลังจากฝนตกก็ประมาณนี้นะครับผม เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนนะครับผมดูนะครับ ตกแต่ก็ไม่แรงมากเท่าไหร่หรอกครับ แต่ก็เยอะนะแต่ที่บ้านเช่าเพราะว่าตกแรงนะครับผมแต่มาถึงที่ทำงานก็ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีน้ำเลยนะครับดูมีน้ำขังเลยนะครับ ฝนอะไรมาผิดฤดูครับผมเนี่ยหน้าหนาวแล้วยังมีฝนตกอีกนะครับโอ้เนาะ ไม่รู้ว่าเรา มันทำงานลำบากก็จะตกให้เรามันลำบากอีกนะครับผมสำหรับฝนนะครับผม ต้องได้ใส่เสื้อกันฝนเลยนะครับเมื่อเช้านะครับผม นะครับผม แต่ก็ดีนะครับเมื่อ2-3 วันเนี่ยมันร้อนร้อนนะครับกลางวันร้อนมากก็วันนี้ก็ฝนตกลงมาก็น่าจะอากาศก็น่า จะเย็นขึ้นนะครับผม มันจะลำบากตอนมาทำงานตอนเช้ากับเลิกงานนะครับ อากาศเย็นนะครับ แต่ถ้ามาถึงที่ทำงานแล้วก็โอ้โหอากาศหนาวก็ไม่เป็นไรครับผม เราไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับผมสบายหน่อยนะครับผมแต่ว่าตอนเช้ากับตอนเลิกงานนี่แหละปัญหาใหญ่เลยครับผม ตาม เพื่อนๆก็บอกว่าวันที่20 21เนี่ยอากาศมันจะเย็นขึ้นนะครับผมก็น่าจะจริงนะครับเนาะใกล้ปีใหม่แล้วนะครับแล้วคริสต์มาสนี่ก็ อากาศเย็นคริสต์มาสนี่แหละนะครับเนาะทำไงได้แล้วนะครับเนาะ เราบังคับธรรมชาติไม่ได้นะครับเนาะก็เป็นปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วกันอากาศมันจะฝนจะตกฟ้าจะร้อง มันจะหนาวมันจะร้อนก็ต้องเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับเนาะ <laughs> นะครับโอ้นะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับ ไม่ได้ดีใจแล้วดอกเพราะว่าแม่ค้ามาขายของแล้วก็มีข้าวกินแน่ๆครับวันนี้แน่ๆสบายหน่อยไม่ต้องเดินไปไกลครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love ที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเพื่อนที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดเลยนะครับผม กราบขอบพระคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับผม โอเคนะครับดูบรรยากาศยามเช้าๆก่อนพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยครับผมดูนะครับผมช้าหน่อยวันนี้ช้าหน่อยมันช้าก็ไม่รู้ปกติก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยสงสัยจะโดนฝนเมื่อคืนนี้พระอาทิตย์ขี้เกียจขึ้นเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ